สบายดีพี่น้อง
สบายดีพี่น้อง ถ้าได้ยินข่าวว่ามีน้องกิน
เลยมา
ก็เลยลมมันผัดลงไปว่าน้องสลาสิตำข้าวปุ้นมา
สบายดีพี่น้อง
เอ
สั่น
ตามกระพุ้นเด้อตามกระพุ้นเลยบ่
อ
อืม ลมผัดลงไปขึ้นตำข้าวปุ้นเด้อตำข้าวปุ้นเด้อขึ้นเมื่อก่อนหน้าว่ะ
หอมคุ้นๆบ่
อืม น้องเลย
มื้อนี้ก็สิตำข้าวปุ้นพี่น้อง เลี้ยวหาหยังเดี๋ยวนี้
มันน่าข่อยเลย เพื่อข่อยออกมาเลยนะ
นั่นเด้น่ะ นี่นั่นน่ะ ตำข้าวปุ้นโลหนึ่งพี่น้องเอ้ย สิตำโลหนึ่ง กินซุมแซวกันตามประสาคนบ้านนอกเฮา
ตามภาษาคนโสด
โสดอยู่ไส พอแล้วจักหน่อยมันเผ็ด
โสดจะบ่โสด
นี่พริก
พี่น้องเอ้ย
เออ ส้มผักบ่
เป็นผักกาดพี่น้อง
เออนี่เด้กำลังสิคั่นใหม่ เต็มอยู่ อ่อนแล้ว
สนี่ผมตามกับปุ้นแซ่มาตามเลยกูอะ
ไผตำแซ่บนะ
ตัวสีตัว ระบ้าตัวกำลังสีขั้นบ่เอาเอาตัวขั้นเป็นแล้ว
มันจังกินแล้วเนาะ
กินโลด
กะยาป้าเราคั่นแม่นบ่
ใส่มะกอกอีกบ่เฮ้ย
ไหน
ป้าคั่นแม่นเด้อ
พอ
บ่ลุงบ่คั่นน่ะ
เออ
อืม ไผตำแซ่บนะเว้ย
โอ้ยมันสิลงบ่เผาเอามาใส่
จะว่าว่าไผตำแซ่บ ไผก็แซ่บหมดแล้วแหละ เข้าไปตำไอ้แคท ผู้หนึ่งปรุงผู้หนึ่งตำ
เดี๋ยวหามังนาวอีกเดียวอีกนะ
จังได้กินเร็ว
ล้างมือหน่อย
ทั้งหมักกอกพี่น้องเอ้ย ตำใส่หมักกอกหมักเขือหมักนาวโอ้มีแต่แนวส้มๆ แต่การตำใส่หมักกอกนี่มันสิออกหวานๆ
ตัดไหน ตัดบ่ตัดอีก
ใช่แล้วไม่ตัดนะ
บ่ตัด บ่ตัดก็บ่ตัด
นะ ช่วยกันจะได้กินเร็วๆนะจ๊ะ
มันก็ดีเขาตาเลย
ก็อย่า
เย็บ
เอาบ่ได้ตัดได้พี่น้องเฮาเอามือยุ้มออก
<laughs>
จางว่า ปลาแดกลงไปพี่น้อง
นี่แต่อยากไอมันนะ
อืม สองคนตำบ่ต้องโทษกันเด้อ
ต้องโตดการความแซ่บ
เออ อย่าว่ามันเป็นอันนั้นนี่บ่ได้แซ่บโลด
อ้าอยู่นอกคือควันเลยอีเมล
มักมันมันหล่นบ่หรือว่า
แป้งนัวพี่น้อง อ่ะได้ยินข่าวอ่ะน้องสลามีแป้งนัวหลาย
ใช่ อา
ใส่ลงไป
หลายบ่เฮ้ยแป้งนัวเจ้าน่ะ
บ่ข่อยบ่ได้จักทง
นี่ มีแต่แป้งนัวเขาลุง
นี่
เขาป้า
นี่
พอแล้วบัวมะกอกมันสิสม
บ่ต้อง
ตำบักหุ่งเนี่ยเนาะ
บ่ต้องใส่มักนาวก็ได้
เออให้ห้าในเด้อสองหน่วย
มามามา
ให้ห้าในเด้อสองหน่วย
อิหยัง
กรอบ
แล้วไปเว้าไปเว้าตำบักหุ่ง เออแค่แล้วสิเอามากอกแล้วนี่
แน่นอนทั้งกินทั้งห่อ
เออ
ไม่ได้เศร้านะ
คุ้มขนาดเนาะ
โอ้ยมันเหี่ยแล้วพี่น้อง
น้ำมันสิน้ำแซ่บมันสิเสีย
พอละ
น้ำแซ่บมัน
ซิมซิมซิม
ปรุงแล้วแหละ
เอาเบี่ยงมาดูปรุงแล้วเลยดิบ่ได้ใส่น้ำตาลบ่
น้ำตาลบ่มี
บ่
เห็นน้องดำไปซื้อมาวัน
พอแล้วอย่ามันเค็ม มันบ่พอจะใส่ใหม่
น้ำหมักหวาน
อือหือ
ลงได้พี่น้อง
ยุบมาแล้วบ่เฮ้ย
เอ็นได้จ้ะ
ทุกอย่างต้องใช้มือ มือก็ล้างแล้วได้พี่น้องเอ้ยเห็นว่าก็ได้
ล้างเลย
ง้างหลังข้างเนี่ย
เอ้า
อ่ะโอ้ยพี่น้องเอ้ย
<laughs>
อะล้อเล่น
น้องสลาล้างมือค่ะยุบขับปุ่นแล้ว
ไป
อืมสิกินเบิดบ่
เออนั่นเด้
เบิดกับแขนคอ
ข้าวเจ้าน่ะเด้ ข้าวสาว อันนั้น กินนำกันหลายคนมันจั่งแซ่บ
ห่อไผ่ของใหญ่
เรียบร้อยพี่น้องแซ่บ โอ้ย
ไงเป็นงาม
พู้นน่ะ ย้านมันคือน้อยแท้
โอ้
เดี๋ยวออกทางนอกคือลงหลายคนอยู่
มีแค่นี้แหละค่ะ
เต็มกะละมังพี่น้องเอ้ยจักน้อยบ่น้อยแต่ว่าเต็มกะละมัง มากินนำกันพี่น้องแซ่บคือเก่า
หนาว
ใส่หมวกกันลมพัดพี่น้องสบายดีพี่น้อง
มาเด้อพี่น้องบ่ว่าระยะห่าง
มาเด้อพี่น้องเด้อ วันมาได้ไหม อย่าบอกได้ห่างกล้องไปเสร็จคะแนน
เฮานี่แหละผู้ถากินข้าวเสียนนะเฮา
เอาไปกินน้ำมันไป
สบายดีพี่น้อง
ไปกินน้ำมันไป
ในหมวกนะ
อย่างจังหน่อยบ้าง
ไม่ต้อง
ของเป็นตาแซ่บ
ไปตาม
ต่อยก่อนน้ำเด้อพี่หน่วยหนึ่งของก่อนนะบ่เอาหน่วยใหญ่เอาทำเท่าหนึ่ง
อ้าว
สบายดีพ่อแม่พี่น้อง
จะลงมากินหรือว่ามาห่อ
เอาทุกอย่าง มะกอกสมพัก
หมักหุ่ง
หมาพึ่ง
นี่ก็ว่าเป็นงัวได้เนี่ย
บ่เป็นนัวบ่เอามีอยู่บ่บางเอียด
เรือยังเดียกมาได้แป้งนัวคุย คุยเอาหัวหมูมึง
เอา
เพิ่นสิเอาอยู่พี่
เอาป่าพี่เอา
อ้าว <laughs>
เพิ่นสิเอาบ่ปาก
มื้อนี้ขออนุญาตบ่กินพี่น้องเอ้ย
อืมจะเป็นโต๊ด
บ่กินก็บ่เป็นหยังยันเปลืองอยู่
ประกาศนะ เออกินให้มันหมดเด้อ
บ่อยากให้กินปานใด
บ่ได้ตามขึ้นมาแซ่บแท้นี่นะ พอดีเลยหลุดตาแซ่บบ่
คอยอีตั้ม
อ้าว
น้องแคทบ่
บัดว่าแซ่บว่าข้อยตำ
ถ้ามันบ่แซ่บนี่น้องสละ
<laughs> ตกลงจักแม่นไผตำเนาะ
นำกัน
อำลำ
ใส่ผัก ตัวเนาะ แบบนี้ต้องพัดผมพักมันแซ่บ
หนาวได้พี่น้องเอ้ย
แต่พักที่ซื้อไปขัดมันโบแซ่บไหนขัดสม
โอ้ยอิ่มกระทั่งแล้ว
แม่แม่
โอ้นี่นี่น่ะ
สดข้าวหลายๆพี่น้อง
ขึ้นใช่เนาะ
อืม
มันสิบ่หมด
ฮะยังไม่ได้กินข้าว ข้าวยัง โย่
<laughs>
ได้บัตรที่ท่านได้กิน
ยังกลับเนาะ มันปิวเด้อ มันลบ ปิวทางเจ้า
มานั่งที่ทางแล้วพี่น้องเอ้ย
แม่
กะยาแล้วขึ้นก่อน
เป็นก่อนเลือกยุบเลยนะ
เออ ขึ้นก่อนพอไป
เลือกที่ยิบนะเนาะ
นั่งใต้ร่ม <laughs> ขึ้นก่อนพอนั่งใต้ร่ม
เนาะ เป็นผิวเป็นยาวแบบ
น้องสลาเห็นหมหายตา
อืม
มาตั้งมันจะชื่อยังไงเลย ยุบลมเนี่ยค่ะ
แม่ต้องแทนเพิ่นบ่กินบ่
ถึงเมื่อเลยพี่น้อง
กินกินก้อนกินที่ห้อง
กินนะแค่เรากินกินว่าละ
นี่เขากินเบิร์ดพี่น้อง
แม่
หมดโลดไผเออไผกินก่อนกินหมดโลด
เขากินทีหลัง ไม่เมาเบิร์ดเลยพี่น้อง
อา
เอาหอดเบิดแหละ
โอ้ย
เรื่องที่หนึ่งอันนี้แหละข่าวแล้วพี่น้อง
มันคือลมแห้งแต่นอก
เออจัดไป
นี่ค่ะ
ให้หมดเด้อคันบ่หมดนี่เสียน้ำใจแล้ว
เอา
น่าลองแก๊สตามมาหิงเข้ามาเลย
ใครตามพี่น้องเป็นราคาที่ยากให้เด้อ
ได้ค่ะน้องเนาะ
อ๋อ
ได้ละได้อันนี้นะคะน้อง
โอ้ย จนสิปลิวญ้อนชื่นนี่ก็ดิ
กินพิษหมองแล้วเนาะหนูแทกกินอยู่ใน
ลมแรงเกิน
ลมแห้งนะพี่น้อง
ระวังมาเข้าตาเด้อ
ยังเป็นซูมันยังมัน
ยิบละลายแม่อันนี้จ้ะ
สดหลายๆให้มันหมด
ขออนุญาตเป็นหนักเด้อพี่น้องเพียนแห้งไว้
มีกุนกุน ทอดขึ้นมาทำไมไปทางไหน
ไปทางไหน
ย้านบ่หมดเลย
ไปรีพักอีเมด้อค่ะเด้อ
<laughs> ใบขิงบ่
เออ เอาแนวอื่น
<laughs>
เอาแนวอื่น
เอา
อย่ามาเอาเนาะท้องอีเมแล้วไปกินพักกูเหรอ
มันกินยากพี่น้อง
มากินไม่ใส่
กิน
กินกระเสีย
มาจะเป็นตากล้อง
เออไป
บ่กินโลด
มาสิถ่ายให้
บ่กิน
เฮ้ยป้าไอ้จับแกจับให้
บ่ข้อยบ่ย้าน บ่แม่นว่ามันเราก็กินข้าวเช้าแล้วบ่พอสองสามชั่วโมง
เฮาน่ะเพชรเฮาน่ะเอาว่าตามตรงโน่นเอาเพชร
จำเนียงกับเพชร
ไปน้อง
เพชรเพชร
ยังเหลือสามพี่น้องน้องแคทสู้บ่ไหว
เพชรแห้งพี่น้อง
เผ็ดว่าซั่น
อ่ามันปิวนะ
จ้าค่ะ ยับยับ
มันปิวด้วยเวลา
นี่แต่คนมาแทน
แม่น้องแทน
อ้าว
ชื่อชื่อว่ามาแทนเนาะ
โอ้ไม่ต้องแทนสลาดเนาะ
เอาไปทิ้งมาที่ก่อนนี้ ไม่ไปที่กับตำ
โอ้
มันน้อยค่ะวันนี้เลยค่ะ
อันนี้กันอันนี้กันแพ้กัน
ตลาด มาเด้อพี่น้อง
มันต้องไปที่บอก
<laughs>
หอมมะกอกมาก
ลองพากันเอามือยุบกินดู <laughs> บ่ได้ชี้ตา
แม่มาแค้นมันอันไหนแล้วมันหมัก ผ่านบ่ไหว
เออ
มันก็เป็นตาแซ่บอยู่ มันก็แซ่บอยู่แล้วคันแม่นกินก็ได้ใส่มะกอก
แซ่บเนาะ
มันแซ่บอยู่มันหักเพชร
แต่ว่าเราก็กินข้าว
ไอ้เก็ตกูตั้มอีกพี่น้องเอ้ย พอลายเส้นมันเบิก คือเห็ดเพชรแท้
จักเซียนเป็นหรือบ่แหละ
แต่ล้วนๆเหมือนเส้น
สั่นนะลูกอะ
กินอย่างนี้กินอยู่เนาะมานั่งกินเดียว กินผู้เดียว
กับ
ทางนอกนี่ก็กินเนาะ
ออกมาก็ไม่นั่งซื่อๆได้ที่น้องเอ้ย
กินหมัก
กินกินสม
หมักกะทันหรือว่าพุทรา กินพุทรา
กระทั่นกับกระทั่นเนี่ยนะ
อ่า
ท่านละ
พุทราพี่น้อง ก็บ้านเราเอิ้นหมากกะทัน
มะเขือน้ำ
มะเขือคืน
เขือน้ำนะ
ตำใส่มะขุ่งอุ้ย
เนาะ
ตัดได้ค่ะ
ตำใส่ปีใส่กล้วย
โบตำใส่มะขุ่ง
อืม ตำสิกล้วยตานี่
ตำใส่บักหุ่งบ่อึดดอก คันปลีกล้วยยังว่ามันหายาก
แล้วมาโม่ แล้ว เสียบได้
เออแซ่บ
โอ๊ยน้ำเราได้ แต่ปวดแต่จะเอาอย่างเงี้ยเอาถึงข้ามใหญ่ก็อยากมันเป็น อยู่แล้วลงเดียว
เนี่ยกะย่อกระตูนะสดเข้าไปซะก่อนแล้วก็ให้คนย่อสด
เอาลงบ่ เปลี่ยนจิ้วกันเนาะ
เออ
เออคือแบบกินมันเป็นเนาะ
มันถามมาง่อยคือแบบพูดสิไปแบบผมไปน้ำปู
แม่ ต้องให้มันไปนั่นดอกมันถ่ายอยู่เพื่อนบอกมันถ่ายอยู่เพื่อนนี่แหละ
กินมันเป็นจิ้วกินเลยนะแต่ตรงนี้เนาะ
แซ่บเนาะ
เอา
เออ
ของเจ้านั่นแหละ
ยอดพิเศษไปเบิด
อืม
ร่างก็แข็งมาก เฮ็ด
อ้าวเผ็ด
เพชรแหละบัดนี้ตะกี้ว่าบ่เพชรซะนี่น่ะ
ผู้บ่าวผู้บ่าวโทรมา
เฮ็ดเนาะ
ธรรมดาเด้อเดี๋ยวนี้ซะนี่พี่น้องเอ้ย
แล้วใครเข้ามาตัวใด
เอา
ว้าว
<laughs>
มีหลายเครื่องเนาะ
เนี่ยมาเบิก
ยังเฮ้ยมึงโทรไปยังเฮ้ย
เนี่ยมาเบิกของเฮาอีกได้ว่าของเฮาดังบ่เนาะเฮาบ่ได้ถือโทรศัพท์
ไหน
น้องสาว นะ มันคือบ่โทรไปเพื่อนกูนั่นเลย โทรมาเพื่อนกูนี่
หลายเครื่องอ่ะ
เออมึงโทรมาเพื่อนกูนี่
ว่าพี่น้อง
โอเคพี่น้องขอบใจซุผู้ซุคนที่เข้ามาเบิ่งเนาะ
กูกำลังโหลดคลิปอยู่
เพชรพี่น้องเลย
เย็บเย็บ
ฝากกดไลค์
แซ่บพี่น้องเอ้ย
กดแชร์ทุกทุกช่อง
แซ่บจนสิเบิดพี่น้อง
แซ่บหลายพี่น้อง
เนาะ
ถ้าว่าสิบ่เบิดเบิดซื้อนะ
เบิดแล้ว
พ้อกันคลิปหน้าพี่น้องสบายด
โทรศัพท์มาดังเบิด
ี